อ๋อแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมนะครับ อยู่ในรายการ บี บี เค โอ เอช จี วาย ที วี นะครับผมวันนี้เราจะมาโปรโมทช่อง KNVBBY TV นะครับผมก็จะเป็นช่องของพี่ผมนะครับผม แล้วเขาขอให้ผมมาโปรโมทช่องให้เขานะครับผม นะครับผม มาเราจะกดกันเลยนะครับเห็นแดงในแดงไหมครับ ที่บอกว่ากดติดตามนะครับ กดติดตามเข้าไป นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งครับผม ก็บอกว่าตัวเลือกเรากดตัวเลือกเข้าไปครับผมเรากดเลือกทั้งหมดนะครับ ตกลงเนาะเขามีวิดีโออะไรบ้างครับ มีโปรโมทช่อง BAS Intro ใหม่ของผม ได้เก็บกากกากแล้วก็ Minecraft กากด่า Minecraft ด้วยสัตว์ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ช่อง คนดูกี่คนวะ นี่ผมอาจจะกากนะครับผม กากมาก็มาสอนที่สวัสดีครับ